สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ก็จะมี เคล็ดลับดีๆ ง่ายๆ ประหยัดในการทำอายไลเนอร์นะคะ ก็ ปกติเรามีอายแชโดว์ใช่ไหมเยอะแยะเลยเนี่ยสีปกติซื้อมาบางคนก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้สีน้ำเงินหรืออะไรเงี้ยก็เอาสีน้ำเงินกับดำอะน้ำเงินเข้มกับดำผสมกันก็ได้หรือว่าน้ำสีดำกับสีน้ำตาลก็ผสมกันได้เพื่อให้สีออกมาไม่เข้มเกิน เสร็จแล้วเราก็ อายแชโดว์เนี่ยค่ะกิฟทำไปแล้วสีดำหมดไปละ ก็สีน้ำงั้นเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะน้ำตาลเข้มนี้ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้มันเป็นเหมือนผงแป้งอะค่ะ จากนั้นเราได้ปริมาณที่ พอเหมาะหรือเราต้องการใช้ประมาณสัก2 อาทิตย์ก็พอ ก็คือหรือจะทำให้เต็มกระปุกก็ได้ไม่เป็นไรมันไม่แห้งเพราะว่าเราผสมกับ ตัวอายแชโดว์เนี่ยกับวาสลีน ก็นี่เลย นี่คือวาสลีน นะคะ นี่ก็อายแชโดว์เสร็จละเราได้มาแต่ที่กิฟทำไว้แล้วเนี่ยนะคือมันใช้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ทำไปแล้วก็จะเป็นสี เนี่ยค่ะ สีดำสมมติเป็นสีดำผสมกับวาสลีนเข้าไป เราก็มาคนๆนี่ขนม ถ้วยอะไรรู้ปะ ฮะใครบอกหน่อย ใครจำได้ใครรู้ อันนี้ก็คือถ้วยขนมขนมถ้วยมั้งถ้วยใส่ขนมขนมถ้วยหรอเรียกไม่ถูก เนี่ยเราก็มาผสมผสมผสมคนให้เข้ากันนะใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละคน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 จนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ เอาเนี่ยไปใส่ใน ตลับที่เราเตรียมไว้ตลับนี้ก็คืออาจจะเป็นตลับที่ มีอยู่แล้วคือ เราเคยซื้ออายไลเนอร์มาเก็บตลับไว้อย่าทิ้งนะคะ ต่อไปก็ อันนี้คือกิฟทำแล้วกิฟครั้งแรกกิฟซื้อมาแล้วตอนนี้ก็ทำใหม่ ผสมเข้าไปก็ได้ก็ดีนะใช้ดีด้วยไม่เลอะด้วยผสมเข้าไปก็จะได้มาใส่ อันใส่ตลับนี้นี่คือทำไปก่อนที่จัดวิดีโอมันจะได้ง่ายประหยัดเวลาด้วยค่ะนี่คือกิฟทำไปแล้วสีดำที่หมดไป ก็ดูสิเห็นไหมผสมแล้วเข้ากันเราพยายามแบบ ทำให้มัน เรียบกว่านี้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะเราใช้พู่กันอยู่แล้วพอเราเขียนอายไลเนอร์เสร็จละ หนึ่งแล้วนะง่ายไหมประหยัดด้วย อันละอันเดียวนี้แหละในอายแชโดว์เวลากิฟซื้อแบบเป็นแพ็คใหญ่อย่างนี้หรือถ้าใครมี อายแชโดว์ที่มันเหลืออยู่เป็นสีดำหรืออายแชโดว์ที่เป็นสีชมพูอ่อนๆสีส้ม สีน้ำตาลกับสีออกขาวๆเหลืองๆเนี่ยค่ะน้ำตาลขาวเหลืองเอาผสมกันมันก็จะออกเป็นสีส้ม ส้มเข้มๆหน่อย ค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็น ลิปสติกค่ะ ลิปสติกที่กิฟทำไว้ก็คือกิฟจะใช้ที่เป็นคนที่ทาลิปสติกออกเป็นสีอ่อนๆนิดนึง กิฟก็จะใช้สีชมพูเนี้ยค่ะ ชมพูนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อนเนี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะให้มันสีสามสีนี้ผสมกันได้หมดเลย ก็คือใส่อย่างละนิด ชมพูเข้มเข้าไปเยอะหน่อย ชมพูอ่อน แล้วก็สีนี้ มันก็จะได้สีชมพูที่มันไม่เข้มมาก แต่ถ้าใครจะชอบเข้มๆก็เอาสีนี้เลยค่ะ สีเดียวเลย แล้วก็ผสมวาสลีน แต่กิฟชอบอ่อนหน่อยก็คือจะใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสีนี้เลยนะ ประหยัดเวลาเนาะ ก็เอาไปคนๆเหมือนเดิม ก็เอาวาสลีนกับอายแชโดว์ที่กิฟบอกเมื่อกี้อ่ะ คือถ้าใครชอบสีส้มก็เอาสีส้มนะคะ ผสมวาสลีน แล้วก็คนๆๆๆๆแล้วก็จะได้ออกมาเป็นสีนี้สวยไหม บำรุงปากด้วยนะวาสลีนอ่ะ แล้วก็เอามานำมาใส่ในตลับคอนแทคเลนส์ อันนี้ก็คือตลับยาตลับอะไรก็ได้ ตลับที่ใส่ยาเป็นเม็ดก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือได้แล้วเห็นไหม ก็จะอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน แพ็กเกจคู่นะ ก็คืออายไลเนอร์และก็ลิปสติก โอเค ทีนี้ก็จะลองทาให้ดู ก็ใช้มือเลยนะ เพราะว่ากิฟใช้คนเดียวลิปสติกอ่ะ ก็สีเมื่อกี้ที่กิฟทำไปนะ โอเค ดูซิ จะออกมาเป็นสีลาย สวยไหม <laughs> แต่คนที่มีพู่กันใช้พู่กันดีกว่านะคะ บางทีคือถ้าเราไม่สะดวกแล้วก็ตอนนี้คือโชว์ไปแล้วเพราะมือมันเลอะ พู่กันก็คงไม่หยิบละ เหงาไหมคะ เห็นไหม ง่ายๆประหยัดสำหรับสาวๆที่แบบไม่ค่อยมีรายได้หรือคนที่มีรายได้แต่คือไม่ต้องไปเสียเงินกับการใช้การซื้อของพวกนี้ก็เอาไปซื้ออย่างอื่น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาวๆนะคะ ยังไงถ้าถูกใจกดไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ